สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็รีวิวอาหารคนเดินทางนะครับโรซ่าเคยเห็นแต่เป็นปลากระป๋องเดี๋ยวนี้ก็มีเมนูอาหารหลายแบบนะครับออกมา เป็นโรซ่าพร้อมก็คือพร้อมทานนะฮะ ก็อันนี้แกงเผ็ดเต้าหู้นะครับ Red Curry with Tofu นะครับ Vegetarian เป็นอาหารเจ นะฮะก็มาชิมดูราคาประมาณ 28-29 บาทนะครับ ก็บอกน้ำหนักสุทธินะครับ145 กรัมน้ำหนักเนื้อ 80 กรัมนะฮะก็ ของบริษัทไฮคิวนะครับอันนี้ก็มีปลากระป๋องยี่ห้อไฮคิวได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ140 กิโลแคลอรี่นะครับ มาชิมดู ก็คือแทนที่จะใส่กระป๋องก็เอามาใส่ซองเดี๋ยวนี้คือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งครับ มีหน่อไม้ด้วยเหรอเนี่ย นี่ครับ มันจะเป็นวาวๆหน่อยครับตรงนี้แดดลงนะฮะ ไม่มีจัดแสงอย่างอื่นกับคนอื่นเขาแล้วครับใช้แสงธรรมชาติ ช่วงนี้ก็กักตัวอยู่บ้านครับก็รีวิวนะ วันนี้เป็นเหมือนเนื้อปลาเลยเนี่ยเป็นเต้าหู้นะฮะ ชิมนะฮะ แกงเป็นแกงเผ็ดที่ รสออกหวานเลยล่ะอันนี้หวานเลยนะ หวานครับแล้วก็มีกลิ่นเต้าหู้มาเต็มมาก ถ้าใครที่ไม่ได้ทานเจนะฮะ แล้วก็ไม่ชอบเต้าหู้เนี่ย จะรู้สึกว่าเต้าหู้เนี่ยมันเต็มมากเลย เต้าหู้เป็นลักษณะเต้าหู้อัดแน่น นี่ครับ เป็นอัดแน่น เนื้อแน่นคล้ายๆกับ เต้าหู้เมืองจีนแต่เมืองจีนเนี่ยเขาไปปรุงรสใส่พริกหม่าล่าแล้วก็เสียบไม้นะครับเป็นอย่างนั้นถ้าใครเคยกินจะนึกออก รสชาติอย่างนั้น ใช่เลยครับ ความเต้าหู้แบบอัดแน่น ลองทานกับข้าวดูครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นเต้าหู้อ่อนๆหรือว่า งั้นไม่ใช่นะครับ นี่เป็นเต้าหู้อัดแน่นเลย นะครับ จริงผมชอบแบบนี้ที่เอาไปทำปรุงรสแบบที่เมืองจีนทำมากกว่า ก็มีหน่อไม้ด้วยครับ ทานกับข้าวครับ ก็มี หลายท่านบอกว่าให้รีวิวอาหารเจมั่งนะครับก็พยายามเอามาฝากกันครับ สีไม่ก็ออกแกงเผ็ดเท่าไหร่นะสีออกไปทางแกงกะหรี่ หน่อไม้ก็โอเคครับ นี่อะไรเนี่ย เหมือนมะละกอป่ะ หรือแครอท ไม่ใช่แครอท ไปดูข้างกล่องเขาเขียนว่าอะไร อ๋อแครอทครับแครอทจริงๆด้วย แต่ว่าเป็นแครอทสีซีด ปริมาณก็ถือว่า ก็น้อยไปนิดนึงแต่ก็ตามนี้ครับกินเปลี่ยนบรรยากาศของพวกนี้ เต้าหู้เป็นอย่างเงี้ย เต้าหู้แบบเนื้อแน่น คนไทยอาจจะไม่ถนัดเต้าหู้แบบนี้ นะฮะ ผมตอนแรกนึกว่าจะเป็นเต้าหู้แบบว่า นิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อน ก็เอามาฝากกันครับนะฮะ รีวิวอาหารคนเดินทาง ความตรงปกก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าเห็นเต้าหู้ นึกว่าจะเป็นเต้าหู้แบบนิ่มนะครับ เป็นเต้าหู้แบบแข็งนะฮะ ก็เป็นอาหารเจ ความเผ็ดนี่ใช้ได้ไม่ถึงกับว่าไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ถึงกับเผ็ดมาก มันเกินครึ่งมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ